สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันในเกม FC ยี่สิบสี่ นะครับ ถือว่าเป็นฉากส่งท้ายครับ ก่อนอีก สอง เดือนเกมจะมานะครับ นี่ฮะเราพาโค้ชไทยครับ ชื่อณัฐวัฒน์เสงี่ยมทรัพย์นะครับ มาเป็นโค้ชนะฮะคุม borussia dortmund นะครับ ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แต่ก่อนจะเข้าชิง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ โค้ชณัฐวัฒน์เสงี่ยมทรัพย์ครับ
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
เอาละครับคำถามแรกกำลังจะเริ่มนะครับ ก็ผู้สื่อข่าวครับก็บอกว่านี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นนะครับ คว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้แล้ว แล้วก็เพิ่งและกำลังจะเข้าชิง UCL นะครับ เขาถามว่าทั้งสองทีมนะครับ จะคว้าทั้งสองถ้วยดับเบิลแชมป์ได้หรือไม่นะครับ เราตอบไปเลยครับว่าฉันวางใจนะฮะวางใจผู้เล่นทั้งหมดนะครับ เอาละฮะโค้ชก็จะบอกว่าทีมนี้ยอดเยี่ยมมากทั้งฤดูกาลนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะทำให้เต็มที่นะครับ และนี่ก็เป็นแมตช์ final แล้วนะครับ ทุกคนก็เชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรสำหรับวันนี้นะครับ ฟิตเนสมีปัญหาไหมนะครับ ผมก็จะตอบว่ามันเป็นกันทั้งสองทีมนะครับ เพราะว่าทั้งสองทีมก็แข่งขันเหนื่อยเนาะถูกไหมนะฮะก็มันเป็นฤดูกาลที่น่าสูสีมากนะครับ แล้วก็อินเตอร์ก็ทำได้ดีนะครับ ที่เข้าชิงได้ก็เด็กๆของเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ เขาบอกว่าอินเตอร์อาจจะดีกว่าเรานะครับ เราตอบว่าเราให้เกียรติทั้งสองทีมนะครับ อ่ะโอเค จบข่าวครับไม่มีอะไรแล้ว
Okay, guys, we'll be wrapping that up now. Thanks for attending.
เอาละฮะอินเตอร์ครับจะ
Every top-level footballer wants to be after a long season.
ได้เคลียร์ ก่อน เราปรับเป็น
The Champions League final.
Ultra Attacking นะ ครับบุกสุดนะ
Only two teams left in the battle for Europe's Premier Club.
ครับไปพวกเราลุย
You just wonder what those players are thinking right now.
อุ้ย มาโก้ร้อย มาโก้ร้อยไหล
Some will be nervous, some will be excited, and some may be anxious.
ยาวมาอุ้ยอาเดเย มี่ วิ่งฉี่ขึ้นมาฉี่ ขึ้นมา
And he's made headway.
ยิงโอ้
And fierce effort, but not accurate enough.
ย โอ้โห
Well, as you said, he went for power, but he's just off target.
ออก ไปเฉยเลย โอ้โหแล้วดูยิง
A bit unlucky, really.
ดิ อืมเบียดเสาโอ้โหแล้วอุตส่าห์ได้สวนแล้วมาโก้
Francesco Acerbi plays alongside Benjamin Pavard in central defence.
อืมดักได้ ซาบิ เซอร์ไปแล้วครับซาบิเซอร์
Nicolo Barella plays with Dani Parejo in central midfield.
มาที่เอียนมาเซน มาเซนมาเซน ดึงดึงเฮ้ย
And the story in attack is one of a strike partnership.
วนก่อน มาเซนยังไงมาเซนมาเซนมาเซนโยน
Well, he has players waiting at the back post.
โยนแล้วโคก โอ้โหไม่
Well, winning back possession.
ไม่ได้ไม่ได้ลุ้นเลยอะฉกแล้วโอ้ย
Well, Borussia Dortmund unable to retain possession.
โดน แย่ง โดนคาตีนเลยเอ้าอุ้ยอุ้ยระวังระวังอินเตอร์ส่วนทีโคตรน่ากลัวละระวังตูรามอื
Took a really smart piece of defending to
ม นั่นไงร่างกายแม่งแข็งชิบหาย
Çalhanoğlu.
อืมต้อง ระวัง
Return to Thuram.
ต้องระวังตูรามอุ้ยตูรามกลับมาแล้ว
Oh, chance perhaps.
อุ้ยรับสบาย สวย
Well, he would have been disappointed, only not alone.
ยิง นั่นไงเอ
Pretty simple for the keeper.
อ รับสบายไว้โคเบล สวยเลยลูกนี้ เอาทางกูสิครับนะ
Marcel Sabitzer.
ไปเลยไปเลยเอ้ยดอร์ทมุนเอาหน่อยดอร์ท มุน
Well, plenty of space for this Dortmund attack.
ดอร์ทมุนเอ้ยเอ้ยเอ้ ยดึงดึงก่อนดึงดึงโอ้ยยิงโอ้ยเกือบโอ้ย
And striking it on the volley, just no luck.
โอ้ย
Well, target
แหมแล้ววิซัดแบบนี้วิเฉียดด้วยนะน่ะเฉียดอเดเยมี่ด้วยอืแล้วมันเบียดแหม มันเหนียวจังวะ
does deserve the award, but that's all it is. They need to continue with their current form if they're to have a chance of the title.
อื ม เฮ้ยระวังผู้ตัดสินเป่าด้วยเอาแฮนเฉย
Marvelous anticipation.
เอ้ยจุดโทษเว้ย
Oh, the referee has given it.
ไอ้โดน
Penalty it is.
ต้องเตะอย่างนี้แหละมันต้องเตะอย่างนี้แหละเออถ้ามันเตะอย่างเงี้ยเตะอัดเข้าไปอย่างเงี้ยจุดโทษยังไงก็ได้ลุ้นเนี่ยมันต้องโดนมือจัดสักเม็ดสิ
This to make it one nil.
สายบนโอ้โห ไปถูกด้วยโอ้โห
And that is when you need your goalkeeper.
ไปถูกด้วยชิบหายโอโดเอ้ย
A very effective clearance.
เสร็จเสร็จอินเตอร์แบบนี้อินเตอร์สวนแล้วนั่นไง
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
มันตัว มันเร็วด้วยตูรามเนี่ย เอ้ยอืม
And Dortmund recovering possession well.
เฮ้ยสวยสวยสวยเฮ้ยไม่มีช่องเหรอไม่มีช่องเหรอ
Having a shoot. And it's fallen for Ronaldo.
ไม่มีช่องเหรอฮะฮะฮะ
Oh, fine stop.
What a good save that was.
โอ้ยเฮ้ย
Dortmund really should be in front now.
<laughs> จ่ายอย่างเฮีย
That could prove to be a...
เลย
It's a good Inter move in the making.
เอ้ยเอ้ย เอ้ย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  สวยสวย
Well, didn't go to plan in the end.
อุ้ย
Barella gives it a go.
โอ้โห เฉียด
Just failing to hit the target.
ยิง
Takes aim.
อุ้ย
Can they stop it going in?
ซัดเลยโอ้
And you've got to say, not the best of volleys that time.
ย โอ้มา ก็ลอยอีกแล้ว
Yeah, it was certainly there to hit, but he just couldn't make the right contact.
แหม โอกาสหนึ่งๆ สองที
It was well wide in the end.
แล้วดูไม่มี คนยืนด้วยฮะดูดิโอ้โห
Ball.
อืม
Well, dealt with that ball comfortably.
วนก่อนหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วไหมหมดเวลาหมดเวลาเร็วหมดเวลาหมดเวลาเร็วโด
Good looking attack launched by Ronaldo here.
หมดแรงแล้ว ยิงเรียบร้อยโอ้ย
Ronaldo! Oh, in it goes!
เลี้ยงไปครึ่งสนามเป็นไง
The opening goal in the UEFA Champions League final.
เป็นไง เลี้ยงไปครึ่งสนามจัดสักชุดสิอู้แล้วทดเวลาคิดว่าจะเป่าแล้วเนี่ยไอ้ดอทมูลนำว้าวไอ้สัตว์
Well, here it is again, and it's all about the pace in transition.
อู้แล้วดูจังหวะนี้ครับเลี้ยง มา
They're so quick to get out from the back, and when he gets onto it,
แหม แล้ว โอ้โหซ้าย
coughs up the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
แสกหน้า เลยอ่ะ โหแสก หน้ายานซอมเมอร์เลย อ่ะ
That's a top-class finish.
ไปแล้ว โค้ชไทย
Well, he knows that could prove to be a massive goal.
สุดป้าสะเอียนมาเส้นเลี้ยงจี้เฮ้ยระวังระวังมาเส้นมาเส้นเทิร์นก่อนสวยค่อยๆไต่แล้วเงยหน้าขึ้นมอง
Just
That's a useful cross.
เปิดแล้วโค กโอ้โห ไม่ได้ลุ้น
Well, it was never really going to be.
เลย มาเลย เฮ้ยไปแล้วโรนัลโดโรนัลโดโอ้โหโรนัลโดโดนแม่โดนลุมสองเอาไม่อยู่ คือไม่อยากโละไงถูกปะคือเราอยากจะแบบ
Çalhanoğlu.
เราแบบว่าไม่อยากจะแบบ
On to Thuram.
โละนักเตะชุดที่เป็นของนี้ออกไปแล้ว
Martinez.
ระวัง
Chance for the leveller.
ระวังวิ่
Crucial intervention just then amid impending danger.
สั้นเอาให้อยู่
Delivered into the area here.
บาเล ล่า ย้อนมาตูลามอุ้ยโดนลุมแบบนี้
Will it be? Acerbi. Well, they stopped them in their tracks.
สวยอุ้ย มันยิงเลยอุ้ยโคเบ
And getting across to stop it.
ล เซฟอีกแล้ว
Let's see about the delivery.
โคมา แล้ว อ้าว
Terrific piece of anticipation. And the referee doesn't hesitate.
จุดโทษ โอ
That is a spot kick.
้ เป่าง่าย
An opportunity to level matters.
เอ้ยสวย
Oh, he guessed correctly and saved it.
สวย ครับ
Not too fussy in clearing his lines.
ไปเลยครับพี่ โด นี่แหละ
And the counter-attack is on.
ไปเลยมาโก้ร้
Options available.
อย
He's in behind.
มาโก้ร้อยมาโก้ร้อย จิ้มแล้วเรียบร้อย
Oh, it's cheeky. And a goal! I'll tell you what, they're going to be very hard to catch now.
เรียบร้อ ย
Name on the trophy, maybe.
โอ้โหมาโก้ร้อยกูล่างทองจะจัด
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
นี่แหละ แม่งต้องเล่นอย่างนี้แหละเจอทีมเก่งแม่งต้องตั้ง รับให้แน่นแล้วสวน
It's so hard to defend against, and what a great finish it is. He just lifts the ball over the keeper into the back of the net.
เรียบร้อย ครับสวยครับสวย
That's a well-constructed goal.
โอ้โห แหมมาโก้ร้อยไม่น่า เลย
They could really get at the opposition.
ระวัง ระวังนะครับ
Played into the box.
โอ้ยระวัง ยิงโอ้ โห
No two ways about it. A wild, wild attempt.
ยิงทิ้งยิงขว้างแบบนี้สวย
Well, it's so...
Who can he pick out? And a threatening looking ball.
อุ้ย อุ้ยย้อนย้อนย้อนออกหลังออกข้างไปออกข้างไป ไม่ออกว่ะ
Thuram. And there's the feed into the box.
โอ้โหเรียบร้อยเลย
A goal! That's...
โอ้โหแล้วโหม่งเสียบมุมสวยด้วย
So back underway at two one.
ประเด็น
Tight contest of space out wide.
บอล ฝั่งซ้ายไม่ไหวเลยอะ
Mkhitaryan with the cross.
นั่นไง
Oh, a goal to level it up in the closing.
โอ้
Late winner.
เออ ยิงเลยอุ้ย
A smart stop here.
รับหลุดมือหัวเฉยเอาเอ้ยสวย
Racing forward, trying to catch them out.
สวยครับแบบนี้
Oh, big chance.
หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบ เลยเฮ้ย
And the keeper's in trouble. Oh, and onto the bar.
Well, he does everything right.
โอ้ย
Great skill, good awareness, but it just doesn't...
กำลังได้บุกอยู่แล้วสวนกลับสวยๆเลยเนี่ยได้ปะ
Well, the shot looked promising, but the keeper had the measure of it.
เฮ้ยขอสักทีดิ เอาเลยดอร์ทมุนด์ สู้เลย
Cristiano Ronaldo.
สวย แบบนี้แหละแบบนี้แหละ
Oh, he's through here.
อเดยมี่เรียบร้อยเอ้ย
And in for Borussia Dortmund. A late goal just when they needed it in the Champions League final.
เอ้ย จบแล้ว เป็นไงโค้ชไทยเก่งปะคุมดอร์ทมุนด์ได้แชมป์อ่ะจบแล้วอินเตอร์ร้องไห้ไปเลยร้องไห้ไปดิแชมป์แล้วแบบเนี้ย ไปแล้วหวานเจี๊ยบดอร์ทมุนด์ เรียบร้อ ยจบเกมครับดอร์ทมุนด์
How about this? Borussia Dortmund have only gone and won the UEFA Champions League.
แชมป์ ยู ซีแอล ครับ ตบ อินเตอร์ไป เป็นไง ล่ะ
Well, just look at the emotions out there.
โค้ชไทย โค้ชณัฐวัฒน์ผม
Joy and relief on one side, despair and heartache on the other.
อุ้ยโรนัลโดร้อย อเดเยมี่
But we've got the right winners here. They fully deserved it on the night.
สุดจัด
For these players, well, it's the night of their lives,
โอ้ยเป็นไงแล้วทีม ผมเสริมโรนัลโดคนเดียว
and they're determined to enjoy every millisecond.
ไม่ต้องเสริมเยอะเลยแค่โรนัลโดตัวเดียวก็อยู่แล้ว
Well, they have to make the most of this, don't they?
หวานเจี๊ยบครับแบบนี้
It's a great feat. What an achievement from them.
เป็นไงเป็นไงทุกคน โค้ชไทยคนแรกนะที่
Well, they don't need to be reminded about what comes next.
คุม คุมดอ ร์ทมุนด์เนี่ย
It's the presentation of the coveted Champions League trophy.
เก่งปะล่ะ
Well, there's some tired players out there, but what you can be sure of, they'll find some energy when they get their hands on the trophy.
โอ้ โหสุดยอดว่ะ แหมสีเหลือง ด้วย
They'll be going mad in the next few moments.
<laughs> แชมป์มหามงคล <laughs> สีเหลือง
The Champions League winners,
ไปครับเอมเรชาน
Borussia Dortmund.
ยกหน่อยโชว์เร็ว
Well, this is what they wanted.
เอ
What a moment for these players.
อสวยสวย
They've worked so hard to win this trophy. They've been fantastic.
And you can feel the emotion.
เป็นไงล่ะ
It's natural to reflect on this final, but so much hard work has gone into the entire campaign.
อูเดโคเบ ลนี่แม่งสุดจริงวัน นี้ สุดครับสุด
Memories, memories.
เป็นไงคุมแบบคุมคุมได้ ฤดูกาลเดียวนะ
Well, the celebrations are ongoing.
เข้าชิงเลยโคตรสุดอะ
I don't think they're going to be brought to an end <laughs> anytime soon,
โอ้โหแล้วแม่งเทคนิคแม่งสุด
as they savour the moment with their supporters.
จริงโค้ชโค้ชณัฐวัฒน์ผม
And they've certainly played their part, the fans. They deserve to be involved with these celebrations.
อ่ะ
They've made so much noise here.
เดี๋ยว ฉลองจบยังเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราดู summary กันสรุปโอ้เลยอยากอยากให้ดอร์ทมุนด์เป็นแชมป์ไปเล่นเกมนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อทีมที่เพิ่งโดน บีจีตกไปสี่เม็ดนะใครยังไม่ดูไปดูด้วยนะคลิปนั้นอ่ะอุ๊ยบั๊กเหรอ
Well, these are the moments they have to make the most of.
<laughs> บั๊กเฉยเมื่อ
It doesn't happen very often, does it?
กี้
These will be photos to cherish.
มูลชัยชนะเหนืออินเตอร์รู้สึกยังไงโอ้โหรู้สึกยังไงกูตอบไงเนี่ยตอบเสียใจตลกและอ่ะเราตอบไปว่านี่คือผลงานของทีมเรานะฮะก็เขาก็บอกกลับมาว่าทีมของเรานี่ต้องขอบคุณเกมรับที่ยอดเยี่ยมนะฮะยอดเยี่ยมตรงไหนวะโดนยิงไปสองเนี่ยอ่ะเขาบอกว่าสองแชมป์สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคิดว่าเป็นไปได้ไหมก็เราก็ต้องตอบแบบแง่บวกเนาะก็ตอบว่า Special Team ไปทีมของเรามันพิเศษนะฮะพิเศษจริงครับเขาบอกว่าทีมพัฒนาขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนมันสุดยอดมากๆนะครับอ่ะ ถามว่า เด็กๆของเราเนี่ย ช้าไปไหม ในเรื่องของความคิด นะเราก็ต้องบอกไปว่า อะไรอ่ะ อันนี้ดีกว่าตอบตรงนี้ นี่ I know this lab นะเด็กของเราพยายามจนถึงนาทีสุดท้ายครับ โอ้สุดจริงครับเด็กใจสู้จริงครับดอร์ทมุนด์ชุดนี้ โค้ชณัฐวัฒน์ครับต้องให้เครดิตเขาเลย
Yep, no further questions, thanks.
ไอแห่แชมป์กันต่อเร็ว โอ้ยสีเหลืองว่ะดอร์ทมุนด์เป็นสีเหลืองทุกคน สองแชมป์ครับบุนเดสลีกากับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสุดปะ โอ้ย น้ำตาจะไหลเล่นดีอย่างนี้ แพ้ บี จี ได้ไง สี่ศูนย์ โอ้โหแบบ ถ้าดอร์ทมุนด์ได้อย่างนี้จริงๆนะก็แม่งปิดประเทศแห่แล้วมั้งเนี่ย โอ้สุดเกิน อ่ะ อี พี หน้าจะเป็นไรนั้น ลาไปก่อนสวัสดีครับ